วันนี้จะมาเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์รูปแบบใหม่ ซึ่งจะใช้ระบบเสียงจาก AI ในการหลอกลวง
มิจฉาชีพในรูปแบบใหม่ อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แต่มีการใช้ระบบ AI ปลอมเสียง
เริ่มต้นเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพจะโทรหาเหยื่อ จากนั้นจะพูดสายกับเหยื่อเป็นเวลาประมาณ 30 วินาที จากการเก็บเสียงแค่ 30 วินาทีของกลุ่มแก๊งเนี่ยก็จะสามารถนำเสียงของเราเนี่ยไป gen เป็นเสียงที่เขาจะนำไปปลอมแปลงได้ พอเขาได้เสียงของเราไปแล้วเนี่ยก็จะทำการโทรหาญาติเรา แล้วก็หลอกลวงในขั้นต่อๆไป ตัวอย่างเช่น โทรหาบุคคลคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นลูกชายกำลังถูกจับกุม ต้องโอนเงินมาเพื่อเคลียร์ หรือว่าหลอกเป็นคนรู้จักเพื่อขอยืมเงินต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นการป้องกันในเบื้องต้นของเหยื่อที่คิดว่าเอ้ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ให้ลองถามประสบการณ์ เช่น สมมุติมิจฉาชีพปลอมมาเป็นบุตรชายของเรา เราก็ถามไปในเรื่องราวที่ผ่านประสบพบเจอกันมาที่สำคัญสำคัญที่จะมีแค่เรากับเขาเนี่ยจำได้ เป็นการ recheck ในเบื้องต้น เหยื่อรายใดรู้ตัวว่ากำลังตกเป็นเหยื่อจากมิจฉาชีพกลุ่มนี้ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ AOC 1441 ครับ
ผมธีรวัฒน์นะพี่ช่างไฟที่จะไปเปลี่ยนสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ขอสายคุณธารินีครับ
ค่ะ
ผมธีรวัฒน์นะพี่ช่างไฟที่จะไปเปลี่ยนมิเตอร์ให้พี่
ค่ะ
โอเค อันนี้ช่วงบ่ายมีคนอยู่ใช่ไหมพี่ จะได้ให้สับคัทเอาท์ลงก่อนที่ผมจะตัดไฟ ป้องกันไฟมันกระชากเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
โอเค โอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลให้นะพี่ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอก ใช้ประกันหม้อเดิม ลองแจ้งไปยัง
อะไรนะคะ
ไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลให้พี่ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอก ใช้ประกันจากหม้อเดิมพี่
ค่ะ
ไอ้ส่วนหม้อดิจิตอลฟรีเนี่ยผมรบกวนนิดนึงพี่ พี่ช่วยแจ้งชื่อเบอร์โทรบ้านเลขที่เข้ามาที่การไฟฟ้าระยองให้หน่อย เพื่อรับสิทธิ์หม้อตรงนี้ เดี๋ยวลงใบรับประกันใหม่ หม้อตัวใหม่ไว้ให้ด้วย ฮัลโหลพี่
เอาแล้วที่การไฟฟ้าเขาไม่มีที่อยู่มีอะไรอยู่แล้วเหรอ
อ๋อ มีครับพี่ มีหมดแหละ แต่ว่าให้พี่พิมพ์มาเป็นลายลักษณ์อักษรให้การไฟฟ้าเขาหน่อยพี่ เพื่อเป็นการไอ้เบิกหม้อจากไอ้เจ้าบ้าน
พิมพ์ที่ไหนคะ
ไอ้ในไลน์แจ้งปัญหาของการไฟฟ้าระยองก็ได้พี่ พี่พิมพ์มาเลย แค่ชื่อเบอร์โทรบ้านเลขที่แล้วบอกว่าขอรับสิทธิ์หม้อดิจิตอลแค่นั้นแหละพี่ เขาก็ทำให้แล้ว
เอ้ย แล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนเนี่ย ไม่เข้าใจ
อ๋อ เดี๋ยวผมดูตารางก่อน ไอ้ในตารางคือคนจดหน่วยมิเตอร์แจ้งชำรุดมาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนแล้วพี่ เหมือนมันอ่านค่า FT ไม่ตรงอะพี่ เลยจะเปลี่ยนตัวใหม่ที่เป็นตัวดิจิตอลที่มีโครงการของรัฐให้ คือมันอ่านค่าไฟไม่เสถียรนั่นแหละ เหมือนเราใช้น้อย แต่ว่ามันอ่านหน่วยออกมาเยอะกว่าปกติ ฮัลโหลพี่
อ่า
นั่นแหละสาเหตุที่จะต้องเปลี่ยน และอย่างมันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอกพี่มันก็เป็นหม้อฟรีจากของการของรัฐนั่นแหละ ก็คืออนาคตมันจะเป็นตัวดิจิตอลอยู่แล้ว ให้หมดทุกหลังคาเรือนแล้วนี่ก็ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่ไอ้ตามบ้านที่รับแจ้งให้ไปเปลี่ยนก่อนเพราะว่างบประมาณมันยังมีมาไม่พอทุกหลังคาเรือนหรอก อ้าวเงียบไปแล้วตกลงเข้าใจยังเนี่ยพี่ ไม่เข้าใจตรงไหนถามกลับมาได้พี่เงียบอย่างนี้ผมคุยกับใครเนี่ย <laughs> ปล่อยผมพูดอยู่คนเดียว
แล้วไลน์อะไรนะ
อ๋อถ้าไม่มีไอ้ไลน์ของการไฟฟ้าอะไรถ้าไม่มีผมแจ้ง ID ให้แล้วพี่ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนไลน์แล้วก็แจ้งให้ผมหน่อย
ค่ะ
ID จะเป็น PEA 1125แค่นั้นแหละ ID ไลน์ง่ายๆ
ค่ะ
PEA 1125นะพี่จดหรือจำหรือไง
เดี๋ยวกำลังหาที่จดอยู่
อ๋อได้ปากกาแล้วบอกผมงั้นนะ
ค่ะ
PEA พิมพ์เล็กพี่
ค่ะ
แล้วก็1125แค่นั้นแหละพี่ ID ไลน์
ค่ะ
แล้วพี่ก็แจ้งเข้าไปเลยขอรับสิทธิ์หม้อดิจิตอลฟรีชื่อเบอร์โทรเลขที่ง่ายๆแค่นั้น จะทำให้ครับพี่เดี๋ยวผมไปใกล้ถึงบ้านผมโทรหาอีกทีพี่
ค่ะ ค่ะ
ติดปัญหาตรงไหนก็โทรหาผมได้พี่เบอร์นี้เลยธีรวัตร
ค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะเออพอดีไม่รู้จะโทรไปที่ไหนก็เลยโทรมาที่เนี่ยค่ะจะสอบถามว่าพอดีวันเนี้ยมันมีเบอร์เข้ามาบอกว่าจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้อะค่ะ
อาชีพ100%ครับ ทางเราไม่มีการติดต่อกลับไปก่อนนะครับ ถ้าพี่ไม่มาทำเรื่องนะครับ
อ๋อ เขาบอกว่าไอ้ทางที่จดมิเตอร์อะคนจดมิเตอร์ไปแจ้งว่ามิเตอร์มีการขัดข้องเขาเลยจะมาเปลี่ยนให้อะค่ะ
นั่นแหละครับ ทางเราจะไม่ติดต่อหาพี่ก่อนนะครับ ถ้าพี่ไม่แจ้งการขัดข้องการเข้ามานะครับ
อ๋อ
ส่วนถ้ามิเตอร์ชำรุดแล้วคนจดหน่วยแจ้งอะครับเขาจะไม่โทรหาพี่ก่อนนะครับเขาจะไปที่หน้าบ้านแล้วก็ถ้าเจอพี่เขาก็จะบอกว่าดับไฟแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ครับเขาคือมิจฉาชีพนะครับเขาจะโทรหาพี่แล้วให้พี่
ค่ะ
add ไลน์นะครับ แล้วเขาบอกว่าจะคืนเงินประกันให้
อ๋ออันนี้เขาไม่คืนเงินประกันเขาบอกว่าเดี๋ยวบ่ายเนี้ยเขาจะเข้าเอามิเตอร์มาเปลี่ยนแต่ว่าให้แจ้งเข้าไปในไลน์ว่าขอมิเตอร์ใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นั่นแหละครับเขาคือมิจฉาชีพครับ คือกลลวงของเขานะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
การหลอกลวงในรูปแบบใหม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ นี่คือการโทรหา แล้วบอกว่า หม้อไฟฟ้าหน้าบ้านชำรุดต้องเปลี่ยน แต่ต้อง add ไลน์และให้ ID ไลน์เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับผู้ใหญ่บ้านของแอดมินเอง เมื่อไม่นานมานี้มีคนโทรมาหาผู้ใหญ่บอกจะมาเปลี่ยนหม้อไฟให้ที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ต้อง add ไลน์เพื่อเป็นข้อมูลการเบิกหม้อไฟ แต่พอผู้ใหญ่ add เข้าไปและคุยกันอยู่ประมาณสักพัก ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปที่การไฟฟ้าเองและวางสาย แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า มิจฉาชีพคนนี้ได้เข้าถึงคนที่เป็นเพื่อนในไลน์ของผู้ใหญ่ทั้งหมดแล้ว และสิ่งที่มิจฉาชีพทำก็คือ ใช้โปรไฟล์ของผู้ใหญ่ส่งหาเพื่อนทุกคน ด้วยข้อความเดียวกัน โอนเงินให้หน่อย 10,000 บาท เนื่องจากเข้าธนาคารไม่ได้ 18 นาฬิกาจะโอนคืน เพื่อนในไลน์ผู้ใหญ่ ซึ่งก็มีความนับถือกันอยู่แล้ว คิดว่าผู้ใหญ่คงจะรีบใช้เงินจึงส่งข้อความมาหา โดยที่ไม่ทันได้ไตร่ตรองโอนเลยทันที มารู้ทีหลังก็สายไปแล้ว แอดมินเองก็ได้รับข้อความดังกล่าวเช่นกัน แต่แอดมินไม่เชื่อ เพราะคนอย่างผู้ใหญ่มีเงินสดติดตัวตลอด และเรื่องที่จะยืมเงินคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ แอดมินโทรหาทันที พอผู้ใหญ่รู้เรื่องตกใจมากรีบไปแจ้งความ แต่คนที่โอนไปแล้วก็ไม่ได้คืน นี่แหละค่ะ ต้องขอเตือนอย่าโอนไว ไถ่ถามกันก่อน ดูก่อนว่าคนที่เราโอนไปให้นั้นบัญชีใคร ความเป็นไปได้ มันเชื่อถือได้แค่ไหน เพื่อนในไลน์ผู้ใหญ่มีหลายร้อยคน ถ้ามีคนหลงเชื่อสัก20 คนก็หลายเงินเลยทีเดียว ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ฝากเตือนกันไว้ อย่าโอนไว ไตร่ตรองให้รอบคอบ โทรถามกันก่อนก็ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ